อยากเล่นกามิสเตอร์บิ๊กอีกแล้วไอ้สัตว์เจ็ดแม่
สเปอร์เองฤดูกาลนี้นะครับเวสต์แฮมก่อน 3-0 นะครับ
กูอยากเล่น mid นะไม่เล่น sup แล้วได้ไหม
แล้วก็มาเสีย3ในช่วง
ไอ้นี่ยาโล
ก็ดูครับว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
แค่ไหน mid ถ้ากูขอมันไม่ให้แน่นอนเลย ไม่กูจะไปที่ Invoker ไม่สนกูอยากเล่นกลาง
ดูนะครับ จะ รับหน้าที่ใหม่โดยมีซอนฮึงมินนะครับ นี่ข้างหน้านี่มาแล้วครับ
ไอ้ยาโล carry เหรอเอาชิงดิมันน่าจะ swap เลยมั้งมันกดสเวนใส่ฟีนิกซ์มึงหล่อนแน่อย่างดีไม่กด
มาครับ ไปให้ที่ จะให้เข้า
Invoker เกมไหนเล่นสายไฟอะเกมนี้แหละเกมเนี้ยเล่นสายไฟได้มันไม่มีตัวช่วยเลยมันมีแค่
แดง แล้ว ก็สาดกลับมาให้แกเรสรอบใหม่
เว้นฟูแต่มันไม่น่าทันด้วยแอร์ไซคิงเสียบเดียวสไตร์ก็น่าจะตายเลยแต่เกมนี้มันฟาร์มนานไปหน่อย สองบ้องเก่งกว่า
บอลได้ตรงกลางสนามครับ
ถ้าข้าขับแกร็บผ่านเดะแวะไปหานะอาแบ
เล่นกับ ลากาซัต โยกหนีมาวิลเลียนเข้ามาตรงกลางครับบอลไม่เจอและกลายว่าสุดท้ายกาเบรียลก็ไปโดนแทนครับ ย้อนกลับมาตรงกลางสนามก่อนครับฝากกลับมาที่กาเบรียลให้ต่อมา
มันดูยังไงว่าควรเล่นอินโสคะสายไหน
แล้วแต่มึงอ่ะไอ้สัตว์มึงสะดวกชอบสายไหนมึงก็เล่นสายนั้นไปส
กลับมาที่เคินี่เอาบอลลงสวยเปิดเข้ากลางมา
มึงสนใจอะไรอ่ะ
กลับทิ้งมาได้วิลเลียนเก็บได้หน้ากรอบ
กูโคตรเกลียดตัวเหี้ยนี้เลยกูบอกเลย
ต่อมา กรอบโทษให้เบลินโอ้แต่ฮอนเบียอีกแล้วครับมาแย่งบอลไปจากเท้าได้
เหยียบฝุ่นอยู่รึเปล่าครับ
โอ้แล้วเป็นการแย่งบอลแบบจากเท้าแบบง่ายๆเลยนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วก็
ดีนะกูขัดมันแล้วกูสองเวลกูเลยอัพไอ้สัตว์ถ้าเวลอัพนี่คือลากีโผล่ละ
บอลกับตัวนะครับ เป็นการลงทุนที่ถือว่าเล่น
damage เยอะ
เป็นเรื่องของสัญญาด้วยจริงก็มีข่าวกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับแต่ว่าสเปอร์ก็เป็นทีมที่ได้ไปนะครับ
มีถามมาว่า PSV เสมอนะครับ วันนี้เสมอกับ ENV 2-2 นะ
โคตรเกลียดเลยขี้มานี่เลย
โคเปเกนนี่เป็นยังไงบ้าง FC โคเปเกนวันนี้บุกไปชนะมีบุกเล่นในบ้านนะครับชนะฮอร์เซน 2-0 นะครับแต่ PSV นี่บุกไปเยือนนะ
เล่นออกมา
哎，队友呢？队友嘞？队友呢？队友呢？队友呢？ครองบอลบุกนี้เยอะมากนะครับ
มึงว่ามันอัพมุดดินเปล่าวะ
จังหวะเปิดบอลโทษ
เบิร์นมะนาวทีดีกว่าเดี๋ยวเราดูอาการท่าสามมันอัพกี่ขั้น
โอบาเมยองเองวันนี้ถือว่า
โอ้ยสเวนโดนเฟิร์สบัตแล้วก็ไปคู่เลย
มา63 นาที ลากาเซตนี่ยังดูมีส่วนเกมมากกว่านะ
ขั้นเดียวนี่ว่ามันมีมุดดินหนึ่งขั้นด้วย
Moba เองก็มีจังหวะได้หม่งเหมือนกันนะแต่ก็หม่งไม่ดีนะครับโดนข้าม
ครับ
กรานิตชาก้าครับให้ขึ้นนี่ ครึ่งหลังนี่ทางเคนนี่บ่อยนะครับทางด้านซ้าย โรดี้มาครับหนีขึ้นด้านขวาครับซ้ายไปได้
กี่ขั้นวะกูมองไม่ออกวะ
เบลิน ตัดเข้ามาด้านในครับจ่ายไม่ดีเลยครับจ่ายไปเข้าทางซิโซโก้เฉยเลยครับ
队友嘞？
เลคิลอน
队友呢？
เบิร์นขึ้นหน้ามาครับ
队友呢？
ซอน ไม่โยนแล้วครับค่อยๆเคาะกันครับไปที่เลคิลอนแล้วย้อนกลับไปที่เอริกไดเออร์เลยครับ โอบาเมยองพยายามจะ วิ่ง pressing ใส่นะครับ
Take the crit.
มันน่ารำคาญอ่ะมันตีแรงอ่ะ
ด้วยครับขึ้นหน้ามาทางขวา ซิโซโก้ดึงจังหวะครับ ย้อนกลับไปที่โทบี้เดเวล
队友嘞？
คือสเปอร์ดูเล่น
队友呢？
อย่างมันดูดีไปหมดนะครับ แทงต่อมาให้เบิร์กไวแต่ว่าเทียนี่ก็เร็วพอแล้วครับ ถึงก่อนแล้วก็จิ้งคืนหลังให้ทางเลโน่ไป รันชาก้า บอลลุยขึ้นมาครับชาก้า
Gordon.
ตั้งมาในแดนสเปอร์ ไถลากาแซตลากาแซตหนีฮอยเบียดมาได้แต่ซิโซโก้ก็ตามมาโอ้โหลุมสองเลยครับ สุดท้ายพอโดนลุมสองเสียบอลแต่ว่ายังได้ฟาวนะครับลากาแซตโดนทางซิโซโก้ชนล่วงไป
เอสหน่อยนะครับลูกฟรีคิกนะครับทางอาร์เซนอลนะครับวันนี้ลูกฟรีคิกที่ได้นี่ก็ถือว่ายังยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับ รอบนี้นี่ฟรีคิกนี่เป็นเกือบๆอาจจะเป็นจังหวะที่เปิดโยนเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษมากกว่านะครับ
I can self you.
ซาก้านะครับแล้วก็วิลเลียน
Okay.
ฟรีคิกของทางอาร์เซนอลครับ โยนเข้าไปในกรอบเขต โทษของ
I almost will of this water.
สเปอร์อีกครั้ง ขวาวิลเลียนครับเปิดโค้งเข้าไปลูกนี้ยังติดศีรษะเดินไปแล้วเอาบอลยังลอยอยู่ในกรอบเขตโทษของสเปอร์โอบาเม ยองจังหวะนี้
Follow the king, follow.
เหมือนจับท่าสองนำเว้ย
ไม่ได้นะครับแล้วกลายเป็นตั้งเตะ
เหมือนจับท่าสองนำอ่ะ รู้จักอาการละ
จังหวะโมงนี้พลาดอีกแล้วนะครับทางโอบามิยองครับ เนี่ยมิเกลอันเตต้านี่ น่า ตัว หลักอย่างเปเป้ก็ไม่อยู่ด้วยนะครับแต่จังหวะนี้สุดเส้นหลังครับซาก้าครับโยนไปตรงกลางแล้วได้โมงครับแต่ว่ามันโหนครับ
Can go. Wait.
ตามมาเก็บได้ครับริมกรอบไปด้านขวาวิลเลียนให้เบลินเปิดมาแล้วโป่งลูกนี้ก็ยังปัดได้อีกครับทางด้านฮูโกโยริส คือวิถีในการโหม่งของลากาซัตบอลมันพุ่งไปไม่ห่างตัวทางฮูโกโยริสด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกครั้งที่ได้โมงในกรอบเขตโทษครับลากาแซต ดูว่าลูกเปิดมาแล้วก็ จังหวะนี้ฮูโกยอริสเองก็ปฏิกิริยาดีครับ ปัดออกไปได้ครับ
ครึ่งสนามเลยครับ บายอส
队友嘞？
รันชาก้า ทั้งสองทีมนี้ก็ผ่านใน ส่วน
I think you can go check the stat
บ้าน แล้ว
natural stat.
รอบน็อกเอาท์นะครับ
Tank, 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 tank.
เลี่ยนทางซ้ายครับตัวด้านหลังให้ทางเทนี่เปิดลูกนี้ไป
แชมเปี้ยนลีกนี่
ทำไมเลนข้างทีมกูมันเหม็นเหม็นวะ
เดียวนะ นั่นก็คือแมนยูนะครับที่ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง3ทีม
อยู่ก็ขอเสมอนะครับ ครึ่งหลังนี่
แต่ว่าเซฟริตไม่เดินเกมเลยนะ
เปิดยังไม่ได้ยิงเลยนะให้ไปด้านในก็โดนซิโซโก้ดักไว้ได้ครับจริงๆด้านนอก
Kill Korea here.
เล่นยากไปหน่อยครับแรงจากนี้จบแล้วนะครับ
ลาลิก้าสเปนนี่ยัง 0-0 นะเบียร์เรอัลกับเอลเช่นะครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับเปิด วิสครับ
น่ารำคาญจัดจากใจเลย
ข้าวไป แล้วก็ วันนี้ก็เสมอนะครับ
Coming, but
เหลืออีก 20 นาทีนะ ครับ
take the tower.
นอร์ทลอนดอนดาร์บี้สเปอร์เจ้าถิ่นยังนำอยู่ 2-0 อ้าวซาก้าเจ็บ
แต่สเปอร์นี่ชิงเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ ถอดโลเซลโซออกครับแล้วก็ส่งเดวิสลงมาเล่นแทน โอ้แล้ว รับเดินถ่วงเวลานะครับ เรียกเสียงปรบมือครับให้กับแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้ครับ
แซงกิ้งทีพีแซงกิ้ง
โลเซลโซนะครับ เป็นเดวิสลงมานะครับแล้วเดินไปบอกแผนเพื่อนแล้วครับ
ไอเอ๋อ
คุยกับเลกิลอนคุยกับ
Tipping, I'm tipping.
ตอนนี้ครับ
ข้างสนามครับ โยซาก้า
Back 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 back.
Go medic, go medic.
ก็น่าจะห้ามได้ไม่มีปัญหาครับ ต้องดูระบบการหายใจด้วยนะครับ ว่าจะลงเล่นตลอดทั้งเกมได้หรือเปล่านะครับ โควต้าแรกที่เปลี่ยนไปนี่ก็เปลี่ยนเนื่องจากการบาดเจ็บของโทมัสปาเทนะครับ แอบเครียดแทนมิเกลเตต้าเลยนะ หันไปดูรายชื่อตัวมานั่งสำรอง
Can take top,
ใครที่จะมีโอกาสในการลงมาพลิกเกมได้นะครับ
gonna XP.
แซงกิ้ง save save stop save save ตาย มึงต้องแอบนะเมื่อกี้มันจะไปเน้นมึง Can kill him can kill him can kill him can kill him Just come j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 ust come โอ้ยยาโล ได้ยินเสียงอะดิ เราว่า บอกเพื่อกลับดันใดเลยน่าเกลียดไป
I tip your outpost. Money mid, anyone?
I farm top 2 minutes. I have blink already.
Yes.
Multi, I mean run.
No, no, no. We they have vision. Go play with Invoker better. You have blink soon.
Go,
No egg, no egg, no egg. Can try? Just go, go, go. No egg, no egg.
I have blink, I have blink. You want to go finish, finish.
Go, go, blink.
เอาใครก็ได้ตัวนึง
Coming, coming, coming.
Nice one, nice one.
Just farm Swain, just farm.
Stacking. Go stack, go stack.
Bob rune.
Can you give me this item? I need max HP.
Yeah, I'm running top.
Running top. Solo kill.
Yes.
You take it, can take it, can take it. I go help Swain here. ไป control ไว้
I can back up, I can back up, I can back up.
Yeah, I will show, I will show. Watch me, watch me.
Nice one.
เห็นเวลน้อยจังวะ
กะไว้แล้วหรือฟลุ๊ค
เอาไว้แล้ว
Look at this guy.
Coming, coming.
Alone, alone, alone. Can you watch here please? ถ้าไม่หวาน
No what, no what, no what.
โดนหักหมดแมปเลยเว้ย
Combo him with Okay.
Back attack, I can hit. I'm tipping mid. Tower.
Why no just only have a
Back, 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 it's okay.
I'm tipping mid. I'm tipping mid.
เอาได้นะ
I go stack. Coming, coming, coming.
No, let me die, let me die, let me die. I'm fine, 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 fine.
Need one here. โอ้โหเซอร์ไพรส์
I can TP mid. I think you can pushing.
You can tornado, I can follow.
Yes.
No mana.
เจ็ดแม่ไม่มีหว่าบนเนินเลยสัตว์
Cover me guys, I'm gonna hit.
Someone farm top, please.
กล้าได้นะ บิงไปเสียบมันตายเลยถ้าถึงอะ ไม่ได้ละไกล
ไม่ถึงมันดึก
Coming, coming, coming.
He's stuck, he's stuck, he's stuck.
เออกูเยอะอะเลือกกูเลยมากนะ
จะโดนสักที
ได้ออกยูทูบแล้วเย้
I think we can push in bottom. Push in bottom.
หล่อไม่ต้องพึ่งเมคอัพ
Lina, can you get outpost?
Anyone?
Die back, die back.
Okay, go rush.
ปกติไม่มีอูไอสัตว์แม่งอย่างโง่ You can get Rosh, you can get Rosh, they're gonna fight Rosh.
What the fuck?
โหและ RP อย่างซวยเช่นนี่
Coming, coming, coming.
โอ้โห เอื้อมไม่ถึงเลยดิไกลไป อีทแบซุปแครี่ เย็ดแม่มึงโยนเกมชัดๆไอ้สัตว์มึงให้อีทแบซุปแครี่ อะไรไอ้เหี้ย มันอารมณ์
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไร
ไฟไฟแกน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 ไฟ
จะโดนสักที
No mana, no mana, no mana.
พี่ ดี้ว่าตอน
Can try, I'm coming back.
นี้ยาลงร้อนยัง
Let's go let's go มีแล้วมีแล้วเสียบเลย
I'm coming.
ไปเสียบเลยคาตาลิซึมมีแล้วไปดิ มึงหย่องจังอะ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
ไม่ได้มานานหรอวะ ฝั่งนู้นมันก็ยังใจสู้อยู่นะเว้ย ไม่ตายวะถึกนะ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
นิวแลนด์ถามยาโลบิตัวไหนมันหกกอดเมืองเก่งขึ้น
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
47 อินวอล์กมากกว่าซูมิยะอินวอล์ก
กูเบ็ดเมลแตกไปยาโลไอสัตว์แล้วกูมีอซีนี่หว่า
ล็อกแรมเพ จแรมเพจ
กูมี OC นี่หว่า แล้วกู triple kill ได้ยังไงกูงง กูทำอะไร อยู่ดีก็ triple kill งงมาก ยังไม่ทันทำอะไรเลย triple kill ขึ้นแล้ว ฮัลโหล อะไรเนี่ย เหยียบ กูไม่ได้ slow hand เว้ยสัตว์กูคลิกไม่ตรง
ไรจะโดนสักที
ให้อยู่แต่ให้เครดิตแมบิกด้วย
Can stun from เรียนนี้ลั่นไม่หยุดเลยแม่ ลูกกระจอกกูโหดจัดอะกูบอกเลย บอกเลยลูกกระจอกกูโหดเข้มจัดอะลูกกระจอกกูอะ เอาดิอีปีขึ้นไปดิ เสียบอะไรมึงอะ มึงนี่เหี้ยนี่ยัดแม่
แหลกแหลกมันแหลก
ดูดิลูกกระจอกกูอะ บอกเลยโคตรเข้มลูกกระจอกกูอะ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดน
หล่อเท่
skill play ไม่ได้ครึ่งกูพวกนี้เนี่ยเกมไหนที่กูเล่นผ่านคือมึงโดนกู
วัยรุ่นเมื่อไร
ตามสไตล์
สักที
แกล้งตายให้น้องซักตัวไม่ได้หรอ
พอกูเก่งเกินก็ง่ายไปไอยาโลใครสอนมึงเล่นกด carry เล่นวะมึงไม่ไปเว้นฟูลวะมึงจะให้มึง ไม่ไปเล่นเว้นฟูลมึงจะสแลกเอาตัวมันทำไมวะ
เกมนี้มี
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไร
มิสเตอร์บิ๊กมึงเล่นจริงเกมนี้